สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ วันนี้เราพามาลองเล่นเกมมือถือเปิดใหม่ในสโตร์ไทยนะครับ กับเกม Ancient Seal The Exorcist นะครับสำหรับเกมนี้เป็น MMORPG สไตล์แบบมือถือนะครับธีมนี้เป็นแบบพวกเหล่าภูตผีปีศาจนะครับสมชื่อ The Exorcist นะ เกมนี้เปิดเป็นเซิร์ฟ global นะ ตอนนี้เปิดจริงแล้วนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ผ่านสโตร์ไทยนะครับ
To eradicate
เริ่มมานี่
evil.
ต้องสร้างตัวละครก่อนเลยนะ มีคลาสอาชีพให้เลือกอยู่เบื้องต้นเนี่ย เท่าที่เห็นมี 5 อาชีพนะครับ เดี๋ยวดูอันแรกสิ
Fulfill the heavens' will with my
Aether Kin นะครับ โอ้โห ตัวนี้เป็น
sword.
สายปราณกระบี่อย่างนั้นเหรอ มีหยินหยางด้วยอ่ะสามารถเลือก โอ้ มันไม่ล็อกเพศนะ เลือกผู้ชายผู้หญิงได้นะครับ
The infinity.
อาชีพต่อไปก็คืออซูฮิลนะครับ อันนี้มันเหมือนจะแทนไอ้นี่หรือเปล่า ขุนเขาต่างๆนี้หรือเปล่าโอ้อันนี้เป็นอาชีพคาถานะครับ
Universe life.
เหมือนเป็นตัวเวท ตัวเวทหรือตัวฮิล <laughs> โอ้ตัวคาถาผู้ชายอย่างเท่เลย แล้วก็อาชีพต่อมานะครับ เป็น Shadow นะ
To eradicate
มิคู่นะ ครับ
that is evil.
เลือกผู้ชายผู้หญิงได้หมดนะ
Echoes through the heaven and strikes fear.
ขอดู stat หน่อย stat ไม่ขึ้นสักที <laughs> ต้องกด skip display นะอ๋อตัวนี้คือความว่องไวเด่นนะ โอเค ต่อมานะครับก็จะเป็น Spirit Kin นะครับ นี่กด skip มาก่อน คือคลาสธนูนั่นเองนะครับ ตัวนี้ AOE Attack นะเอ้าคลาสธนูนี่มีแต่ตัวผู้หญิงนะ เลือกผู้ชายไม่ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น Witch
Mortal prayers
Witch นี่ก็เป็นแม่มด
God.
แน่นอน เป็นแม่มด เป็นผู้ชายไม่ได้แน่นอน <laughs> โอเค AOE Attack เหมือนกันนะครับ อ๋อ แสดงว่าคาถานี่ไม่ใช่ตัวเวท เป็นตัว heal แน่เลย นะ เพราะว่าเน้นเรื่อง Survival ใช่ไหมอ๋อ เดี๋ยวขอดูตัวดาบอีกทีนึง ตัวนี้ Burst เหรอ สายระเบิด เดี๋ยวเอาตัวนี้ดีกว่า เน้นปั่น <laughs> ข้างล่างนี้สามารถตั้งชื่อตัวละครได้นะครับ หรือจะสุ่มมั่วๆก็ได้ เกมนี้จะเป็นเซิร์ฟ global นะ ก็คือเสียงพากย์จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็คำอธิบายเป็นภาษาอังกฤษนะ นี่สามารถปรับแต่งหน้าตัวละครได้นิดหน่อยนะครับ โอเค โอ้ มีสีผมด้วย สีทองแบบระยิบระยับเหลือเกิน <laughs> ไอ้หนุ่มผมทอง เอ้ย อันนี้ดูหน้าโหดขึ้น โอเค อันนี้แหละ ไป เข้าสู่ตัวเกมกันแล้วนะครับโอ้โหมาถึงนี้แบบแพ็คยั่วๆมาก่อนเลยเติมเงินครั้งแรกเลเวล170ได้อะไรเนี่ย ดาบบินเหรอกระบี่บิน สำหรับตัวเกมนะครับมันจะเป็นการบังคับ
So long.
แบบอัตโนมัตินะครับแต่ว่าเราสามารถบังคับได้อย่างอิสระด้วยนะแต่ว่าเรื่อง quest เนี่ย สามารถ ปล่อยอัตโนมัติได้นะครับนี่กด skill ได้ เดี๋ยวนะมันน่าจะมีตั้งค่าภาพหรือเปล่า รู้สึกว่าอยากให้ภาพมันคมชัดกว่านี้ กดเข้าไปดูซิ ตรงนี้ไม่ใช่ โอเคหาเจอแล้วนี่เองตั้งค่าภาพนี่ setting นะครับ โอ้ มันจะมีแบบ smooth แบบ balance แล้วก็อันนี้ cinematic เลยเหรอ cinematic ได้ไหมแล้วก็ resolution cinematic แล้วก็ high frame rate นะครับ โอเค เต็มที่แล้ว นะเดี๋ยวขอตั้งเรื่องเสียงนิดนึงรู้สึกว่าเสียงมันเบาไปนิด โอเคขึ้น เราต้องการความดัง <laughs> เพิ่มตรงนี้แล้วไปลดตรงนี้ ลดอันรวม โอ้โหภาพนี่แบบคลิปขึ้นนะ สวยขึ้นนะครับ เกมนี้เราสามารถมองเห็นผู้เล่นคนอื่นด้วยนะครับเดินเอาเฮ้ยมันเดินลงน้ำเลยเหรอวะ <laughs> งง นะ เห็นผู้เล่นคนอื่นหมายความว่า PVP นี่อย่างแบบอุ้ยดูการฟันนี่ เฮ้ยเจ๋งนี่ฟันรัวนี่ขนาดตีธรรมดาเนี่ยอย่างเท่ อ๋อจริงๆ quest มันคือให้เดินลงไปในน้ำเพื่อทำอะไรสักอย่าง เอาแล้วมีใครมาลอยอืดอยู่ในน้ำด้วยแม่นาง <laughs> แม่นางหายใจทางเหงือกเหรอจ๊ะ หรือว่าหายใจทางผิวหนังเอ้ยเดี๋ยวเจอปลา นี่สับมันสับมัน อย่างที่บอกนะครับเกมนี้เราจะกดเล่นเองก็ได้หรือว่าจะ auto ก็ได้นะครับเอ้ยต้องสู้กับ Demon God Spirit เลยเหรอ ไหนเจอนีชา Defeat Demon ชานีชา
Whoa! You got exorcism record! Well, seal messing with it.
เสียง ภาคนี่จะเป็นภาษาอังกฤษอาจจะฟังแปลกหูนิดหนึ่งนะแต่ว่าต้องเข้าใจว่ามันเป็นเซิร์ฟ global นะ ครับโอ้เจอแล้ว
How do you like
นี่มันหนาจ้าไม่ใช่นีชาไอ้กงล้อเนี่ย <laughs> ใครเคยดูพวกธีมหนังจีนน่าจะรู้ใช่ไหม มันน่าจะหนาจ้านี่ไอ้กงล้อเนี่ย นี่มีท่ามาแล้วด้วยโอ้โหกระบี่แทงดูไรอานุภาพสิ้นดี <laughs> จัดการมาเรียบร้อยนะครับมันต้องรอโอ้ยของ drop ของ drop โอ้ชอบตอนของ drop จริงๆ มุงปิงมุงปิงมุงปิง ไปจัดการหนีชาเสร็จแล้ว
Select weapon to activate the array cord to seal demon with exorcism record.
โอ้ ยังไม่จบเหรอต้องสู้ตัวอื่นอีกเหรอ
Albing? Huh, that little white dragon behind you! <laughs> Moron!
เอ้ามันด่าว่าโมรอนเฉยซะงั้น <laughs> เฮ้ยตรงนี้มีอะไรแจกเปิดมาดิ
Lord Ness order.
โหได้เจ็ดมา10 โอ้ตัวนี้เราต้องสู้กับ
Take good care of our...
ปีศาจอะไรเนี่ย ดูไม่ทันทันเดอร์อะไรไม่รู้เป็นนกลูกกระจอก
Sheesh, he slipped away!
โอ้
Find a way to get him back!
ตรงนี้สามารถเลือกสัตว์ขี่ได้นะ โอ้เป็นตัวเขาทองกับเขา เหมือนเป็นสีน้ำเงินเอานี้ดีกว่าม้าดำ เฮ้ยพูดถึงภาพมันก็สวยนะ นี่แต่ว่า มันเป็นภาษาอังกฤษนะก็ขาดเรื่องแบบเสียงภาคไทยกับแบบ ภาคไทยนะไอ้กับไอ้คำอธิบายไทยภาคไทยกับภาคไทยพูดจนงง <laughs> เป็นไงล่ะม้าเราสีดำเท่ปะล่ะไม่เหมือนนายหรอก <laughs> ไปลุยกันต่อเกมนี้สามารถปรับมุมมองแบบ 3D ได้นะครับ ส่วนเรื่องการเดิน quest แล้วก็เก็บเลเวลเนี่ยง่ายอยู่แล้วเพราะว่าตามสไตล์ MMO มือถือเลย MMO มือถือส่วนมากก็คือ auto หมดนะ ต่อไปต้องล่าเจ้าเลดี้หยินอย่างนั้นเหรอ ไป อยู่ตรงไหนเลดี้หยิน โอ้เพลงนี้แบบ ฟังเพราะเพลินๆมากนะครับ ภาพนี่จริงๆโหดูดีมากเลยนะ แบบแสงสีวุ้งวิ้งในสไตล์แบบ จอมยุทธเทพเซียนน่าจะออกแนวเทพเซียนซะมากกว่า นะเพราะว่าดูจากที่มีหนาจ้าเมื่อกี้โห ดู
How dare you frame my son?
ปีกอย่างเท่เลย อะ
Take this, damn thief!
มาอันนี้องครักษ์ใช่ไหม องครักษ์หอกเงิน Silver Spear โหดูท่าเราเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเรามี skill ใหม่แล้วนี่
Imbeciles, let me show you how to do it.
โอ้เลดี้หยินโอ้ยเดี๋ยวตัวเริ่มเลยเดี๋ยวรอ cooldown แป๊บดิ โอ้โห เลดี้หยิน skill วงมาเริ่มเลยนี่แยกร่างฟัน ไม่ไหวแล้ว <laughs> ตีมันตีมัน ชึบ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  นี่ช่วยกด <laughs> ช่วยกันกดได้ของมาแล้วโหของเพียบชอบตอนของ drop จริงๆนี่ได้ชุดเกราะอุปกรณ์รองเท้าอะไรไม่รู้ มาเพียบเลยนะครับโอ้อันนี้มันจะเป็น quest แบบยาวนะต้องจัดการบอสไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือใครเนี่ยพาลาดินแห่งคุณหลุนโอ้ตัวเบลอเลยว่ะ ชุดนายเท่มากอ่ะ คือชุดออกจะแนวแบบเหมือน พวก crusader paladin อัศวิน ทางแถบยุโรปนะแต่ว่า นายชื่อ พาลาดินแห่งคุณหลุนเฉยอะ
Stop! All of you, for my sake!
วันนั้นดูเสียง ตัวใหญ่เบ้อเริ่มแต่เสียงแบบอย่างแป้น มาตอนนี้เจอกับเจ้ามูนรับบิดนะปีศาจกระต่ายนะครับเอเจดนี่คืออะไรอ่างเปาเหรอเปิดมาก่อนโอ้ได้หยกมาอีก12ชิ้น จัดการเจ้ากระต่ายเรียบร้อย นี่
Oh, I was just famished.
แล้วกระต่ายนี่เสียงแบบอย่าง แบ๊วเลย
I'll never do that again. You may come upon assorted rare items in the ingot shop.
อ๋อ
Let's buy a pet egg with ingots.
มันจะเป็น อ๋อจัดการเจ้ากระต่ายเมื่อกี้แล้วได้เป็นไอ้นี่ตำลึงทองมา100ก็มาซื้อ เพชรได้นะครับรูเพชรเอก นอกจากสัตว์ขี่มันมีสัตว์เลี้ยง ด้วยนะ
You can get a random pet skin by hatching a pet egg.
นี่ไง นี่ แฮทมา
Try it out.
ฟักมันมา
Don't forget to train your pet. It's a great...
ได้มาแล้วนะครับเจ้ากระต่าย
Rat, my belly.
ไป ขี่ม้าไปลุยกันต่อ ลงบึงอีกแล้วเหรอ เอะอะนี่แบบโดดน้ำเหรออ๋อมาตกปลา โอ้ตกปลาแล้วเจออะไร เอ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้นี่มันเทพมังกรนี่หว่าไอ้ที่หนาจ้ามันต้องสู้ด้วยอ่ะในพวกนวนิยาย
Help!
จีนนี่
Someone caught a dragon!
ฟันรัวๆ ฟันเข้าไปโอ้โหตบแรงมาก มีเติมตังอัพของมาเนี่ย <laughs> ตีเบาจังตัวเราเนี่ย
Youngster, you lack the basic decency in fighting.
drop ของมาแล้วมี ของสีม่วงด้วย นะก็ถ้าเกิดอยากจะได้ของดีๆมันต้องเติมเงินนะสำหรับเกมแนวแบบประมาณนี้นะครับ นี่ ใช่ไหม มีพวกของโอ้โหดูอุปกรณ์ อย่างเท่อะปีกแดง แรง3เท่า อันนี้เสื้ออะไร โอ้ แต่อันนี้ของมันน่าจะตามคลาสอาชีพนะครับแล้วก็ดาบอันนี้เนอะ เท่ไปเลยนะครับ
Beside the Fengshi Stone, a true angler just enjoys fishing itself.
นี่บินไป แล้ว ขึ้นไปทำ quest ต่อนะไม่ต้องกลัวเรื่องหลงทางแล้วก็สามารถเล่นได้แบบ
Who stands before
โดยที่
Dragon Albi?
เอาจริงๆเปิดมือถือทิ้งไว้มันเก็บเลเวลให้เองได้เราแค่มาล่าบอสกับ PVP ล่าคนเท่านั้นพอนะครับ
Golden dragons don't settle for a pop.
เพราะว่าเกม MMO ในมือถือมันจะเป็นสไตล์นี้แหละเพราะคนที่เล่น MMO ในมือถือคือ น่าจะแบบไม่ค่อยมีเวลานะไม่ได้แบบเล่นใน PC ที่เป็น ต้องนั่งเล่นทีละ
All races enjoy peace since the world was guarded by gods.
หลายๆ ชั่วโมงนะ นี่โหปรับเปลี่ยนภาพมุมมอง
Dragons, Ezra, Shura, and other spirit beings.
ล่อนไปไหนเนี่ย
Now that the ordeal has ended, there will be another great bloodbath.
เอ้ยเพลงเพราะมากจริงเนี่ย อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราขอจบไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับมารีวิวคร่าวๆสำหรับเกมนี้ Ancient Seal The Exorcist นะครับใครที่อยากลองเล่นเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้ในสโตร์ไทยแล้วนะครับ แต่ว่าเกมเนี่ยมันจะเป็นของเซิร์ฟ global นะไม่มีตัวภาษาไทยนะครับก็แล้วก็ผู้เล่นไทยอาจจะมีจำนวนไม่เยอะเท่าผู้เล่นต่างชาตินะครับก็ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นกับผู้เล่นต่างชาติบ้างก็ได้ นะโอเคเฮ้ยโหเมื่อกี้ใครอะฉายา Uncertified Immortal โหดมาก เป็นตัวผู้หญิงน่ารักโอ้โหอันนี้ถอดเสื้อมาเลยอันนี้คือคนนี้แน่นอนว่าเก่งเพราะว่าแรกๆเนี่ยเกราะเยอะๆนะคือผู้เล่นใหม่แต่ว่าพอเล่นเดี๋ยวก่อน <laughs> นี่ใช้อะไรไอติมเหรอโหอาวุธมันโคตรเท่เลยว่ะ โอเควันนี้ไปก่อนแล้วครับหากใครที่ชอบคลิปนี้นะรบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ